สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านกูวิง
นักเรียนสุขใจเรียน
วันนี้เราจะพาไปชม สุขาดี มีความสุข
โรงเรียนใหม่สุขา
สุขาดี
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่
มีความสุข
เก่าๆให้ใช้ไล สะอาด
C Clean ความสะอาด ห้องน้ำสะอาดพร้อมใช้ตลอดเวลา
ได้อย่างสบายสุขาดีมี
C Convenient ความสะดวก ห้องน้ำสะดวกต่อการใช้งานของนักเรียนและคุณครู C Comfortable ความสบาย
จะเรียนรู้ได้เต็มที่
ความสบายในการใช้งานของนักเรียนและของคุณครู
C Charming
ห้องน้ำสะอาดสวยงาม
น้ำน่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดีดีทุกโรงเรียน
Hygiene
สร้างความร่วมมือด้านสุขลักษณะ
สุขาภิบาลดีดีทุกคน สุขาดีมี
S Safety สร้างความปลอดภัย
สุขาดีมีความสุขสุขใจทุกคน